สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กลุ่ม Meteorite Classification จะมีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกนะครับ มารวมกันอยู่ที่นี่ ดูเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมอุกกาบาตแบบนี้ผมก็มีนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลยครับ แล้วก็ขยายนะครับ ขยายแบบนี้ เราก็จะเห็นรายละเอียดการเผาไหม้เสียดสีชัดเจนนะครับ ไหม้จนกระทั่งหินเนี่ยจากนอกโลกเนี่ยร้อนแล้วก็แตก หินจากนอกโลกเนี่ยครับ เวลาวิ่งเข้ามาเสียดสีกับชั้นบรรยากาศจะเกิดความร้อนสูง เกิดการเผาไหม้แล้วก็แตกนะครับ ซึ่งหินจากนอกโลกก็เหมือนหินบนโลกแหละครับ ต่างกันตรงที่จะมีการเสียดสีเนาะ เพราะบิ๊กแบงคือ ดวงกลมๆก้อนเดียวที่ระเบิดออกมาแล้วก็เป็นจักรวาลนะครับ เพราะฉะนั้นมวลสารก็จะมีเหมือนกัน แคปภาพครับ ขยาย เห็นเนื้อข้างในไหมเป็นสีเหลืองๆเนื้อข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ผิวเผาไหม้จะมีทั้งแดงเข้มนะครับ ลักษณะแดงเข้มๆเหมือนเปลือกมังคุด แล้วก็สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นแร่นะครับ มีแร่สีขาว สีเหลือง สีเขียวนะครับ อุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับ ดูแค่การเสียดสีก็รู้แล้วนะครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นนะครับของอุกกาบาตนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ แล้วเรามาดูกันครับ ในช่วงแรกของการเรียนรู้เกี่ยวกับอุกกาบาตในปี 2017-18 เดวิดนะครับเฟลตเชอร์กล่าวว่าการค้นพบของฉันคืออุกกาบาต 100% จากนั้นฉันก็ พบคนที่ฉันเคารพนะครับ มีคุณจรที่สอนมากมายถัดไปคือคุณคนนี้แสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ฉันเสมอ พวกเขาเป็นคนที่ฉันไม่ลืมในตอนเริ่มต้นของการค้นหาของฉัน และฉันไม่เคยลืมที่จะแสดงความขอบคุณ ของฉันต่อพวกเขานะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ